ครับสวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งในการแนะนำในการใช้งานของทาง Android TV นะครับ ก็มีหลากหลายคำถาม หลากหลายคอมเมนต์นะครับ หลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างนะครับที่สอบถามเข้ามาผ่านทาง สอนใช้ง่ายจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube รวมไปถึงทางเพจ Facebook นะครับสอนใช้ง่ายจริงเกี่ยวกับการใช้งานของทาง Android TV รวมไปถึงทางการติดตั้งแอปต่างๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้ผ่านทางช่องสอนใช้ง่ายจริงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ในทำไปหลากหลายคลิปนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ไปหลากหลายปัญหา แต่ก็ยังมี feedback กลับ เข้ามานะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของทาง Android TV ที่เข้าใช้งานหลากหลายแอปนะครับ มีปัญหาเกี่ยวของ การค้างนะครับ หรือว่า ไม่ smooth ในการใช้งานของแอปต่างๆ ว่าจะเป็นการใช้เป็นทางผ่านทางสายแลนนะครับ รวมไปถึงการใช้ของ wireless หรือว่าเป็นอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi นั่นเองนะครับ รวมไปถึงการใช้งานของ แชร์ hotspot จากทางมือถือนะครับ ปัญหาหลักๆเลยของทาง Android TV จริงๆนะครับ ก็จะมี เป็นปัญหาเลยคือเกี่ยวของการแรมนะครับ การใช้งานของแรมหรือว่าเปลืองพื้นที่นะครับที่เราติดตั้งแอปต่างๆ ไปลงในของเครื่องที่เป็นทางของ Android TV นะครับ หากเราติดตั้งแอปที่หลากหลายอย่างเข้าไปนะครับ การใช้งานของทีวีก็จะเกิดปัญหามีการช้านะครับ หรือว่าช้าอืดนะครับ ในการทำงานก็จะไม่เสถียรนะครับหนึ่งก็คือหากแอปไหนที่เราไม่ใช้งานก็ให้ลบแอปนั้นๆออกนะครับ ที่ก็เหลือไว้โครงไว้ก็เกี่ยวกับการใช้งานที่เป็นแอปหลักๆนะครับ เพราะว่า แรมของทีวีนะครับก็จะมีเป็นรุ่น low รวมไปถึงทาง middle แล้วก็ high แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็น high end แรมก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ขนาดของไซส์ขนาดของจอภาพก็จะเพิ่มขนาดขึ้นไปนั่นเองนะครับ หากเราใช้เป็นของไซส์ 32 นิ้ว หรือว่าเป็น 40 42 43 50 นะครับ ก็จะอยู่ในแรมอาจจะเป็นประมาณสัก2กิกรวมอาจจะ1 1 1กิกกว่าๆนะครับ ก็จะมีปัญหาหากเราใช้งานแอปหลากหลายอย่างเข้าไปติดตั้งนะครับ ผ่านทางของทาง Android TV ไม่ว่าจะติดตั้งผ่านทาง Google Play Store รวมไปถึงการติดตั้งผ่านที่เป็นของ Up Drive หรือเป็น Flash Drive ในไฟล์ของนามสกุล APK นั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาในการที่เคลียร์แรมนะครับแรมที่อยู่ในเครื่องนะครับ ล้างแรมเคลียร์แรมแล้วก็รวมไปถึงทาง ไฟล์ cache หรือเป็นไฟล์ขยะต่างๆ เพื่อให้การใช้งานของทาง Android TV มีประสิทธิภาพ มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมทดสอบใช้งานนะครับมาหลากหลายวิธี ก็มาเจอวิธีการเคลียร์แรมอีกหนึ่งวิธีล่าสุดค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดี และก็มีประสิทธิภาพ เพราะว่าแอปทุกแอปจะมีการหยุดการทำงานก็คือไม่ทำงานอยู่ในพื้นหลังของ Android TV นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปติดตั้งแอปก่อนนะครับ ยังเข้าไปที่เป็นของทาง Play Store นะครับ หลังจากเข้ามายัง Google Play Store นะครับให้เราค้นหานะครับแอป เป็น ในการแอปที่เป็น Clear RAM หรือว่าเป็น Cleaner นะครับก็คือล้างทำความสะอาดต่างๆ ในระบบของ Android TV หรือว่า Clear RAM ให้มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เริ่มต้นก็ ค้นหาแอปได้เลยนะครับ ก็คือเป็นของ RAM นะครับก็ RAM ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษไปนะครับเป็น RAM หลังนั้นก็ทำการค้นหานะครับ หลังจากค้นหาเราจะเห็นเป็นหน้าตาของแอปก็เหมือนเป็น รูปก่อนหน้านี้ที่ผม ได้แนะนำไปนะครับ ก็เป็นแรมเป็น Cleaner หรือเป็น Cleaning นั่นเองนะครับ ก็จะทำความสะอาดในรูปแบบ ของแรมหรือว่าในระบบของเครื่องต่างๆนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการกด ติดตั้งนะครับ คลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าในการ ใช้งานไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการติดตั้งแอป ขั้นตอนการลบแอป ขั้นตอนหลากหลายอย่างในของทาง Android TV ก็จะมีความละเอียดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องทำไปตาม step และตามขั้นตอนนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ให้เราออกกลับมายังที่เป็นหน้าจอหลักนะครับ คือเป็นหน้า home หลังจากนั้นให้เลื่อนไปตำแหน่งที่เป็นการตั้งค่าหรือรูปฟันเฟืองนะครับ รูปฟันเฟืองในการใช้งานของทาง Android TV แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อหรือว่า แต่ละค่ายนะครับจะแตกต่างกันออกไป บางทีเข้าไปในที่เป็นของการตั้งค่าก็จะไม่มีหมวดหมู่หัวข้อนะครับ อย่างเช่นที่ผมทำนำเสนอที่เป็นคลิปอยู่นี้นะครับ ก็จะเข้ามาเป็นบัญชีของผู้ใช้เลยก็มีนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนมานะครับเป็นค่ากำหนดอุปกรณ์ หรือการตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปก็จะมีเป็นเกี่ยวกับเป็นแป้นพิมพ์ เป็นที่เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตำแหน่งที่เป็นการเข้าถึงให้เราสังเกตดูนะครับ รูปสัญลักษณ์จะเป็นรูปคนกางแขนนะครับ การเข้าถึงหลังจากการเข้าถึงนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาตำแหน่งที่เป็นบริการนะครับ อยู่ใต้หัวข้อที่เป็นบริการก็จะเห็นเป็น ACC RAM Cleaner นะครับหลังนั้นให้เราทำการกดเข้าไป การติ๊กนะครับติ๊กถูก ติ๊กถูกแล้วก็ให้ทำการตอบตกลงนะครับ เพราะว่า จะเป็นสามารถบริการรับข้อความรวมไปถึง ในรูปแบบของต่างๆนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องยอมรับหรือตกลงในเงื่อนไขนะครับ หลังจาก ตกลงนะครับ หรือว่าเปิดในการใช้งานที่เป็นของบริการนะครับ หลังนั้นก็ให้กลับมายังตำแหน่งที่เป็นของหน้าจอที่เป็นของบัญชี และการลงชื่อเข้าใช้งาน แล้วก็ค่ากำหนดอุปกรณ์อีก 1 ครั้งนะครับ หลังนั้นให้ทำการกดเข้าไปยังค่ากำหนดอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนมาตำแหน่งที่เป็น ที่เก็บข้อมูล หรือว่าเป็นแหล่งเก็บข้อมูลของแอปทั้งหมดนะครับ ที่จะเก็บข้อมูลที่ใช้ภายในนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไป ก็จะมีเป็นหัวข้อแอปรูปภาพรวมไปถึงที่เป็นข้อมูลในแคชต่างๆ ให้เรากดเข้าไปยังแอป หลังจากกดเข้าไปแอปนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอก็จะหลากหลายนะครับ เราให้เลื่อนลงมานะครับตำแหน่งที่เป็นสิทธิ์เข้าถึงพิเศษของแอป ก็คือต้องเปิดให้สิทธิ์นั้นนะครับ ให้แอป เข้ารับสิทธิ์หรือว่าติดตั้งแอป หรือว่าตามทำงานแอปแหล่งที่ไม่รู้จักต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็นหัวข้อขึ้นมาการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน การเข้าถึงการใช้งานนะครับ ให้เลือกหัวข้อก็คือการเข้าถึงการใช้งานนะครับ ก็จะมีเป็นข้อความขึ้นมาการเข้าถึงการใช้งานต่างๆ ให้แอปสามารถติดตามหรือว่า รับรู้มีการอัปเดตต่างๆ ว่าเราใช้งานเราจะใช้งานของแอปที่เป็นของ RAM Cleaner นะครับ เราก็กดอนุญาตนะครับ ตอนนี้ยังไม่อนุญาต ก็ให้เราทำการกดติ๊กอนุญาตนะครับ หลังจากนั้นก็ เป็น อันว่าเสร็จสิ้นนะครับ เราก็กลับมาอย่างที่เป็นหน้าจอหลักก็คือเป็นหน้าแพลตฟอร์มของทางที่เป็นของระบบของ Android นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนลงมา แล้วก็ เลื่อนไปตำแหน่งที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกก็คือเราจะเพิ่มแอปเข้ามาอย่างที่เป็นหน้าจอหลักนั่นเองนะครับ กดบวกก็ให้ค้นหาเลือกหานะครับแอปที่เราติดตั้งเข้ามาก็คือเป็น RAM Cleaner นะครับ หลังนั้นก็ทำการกดเพิ่มเข้ามานะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการกดโอเคเข้าไป ที่รีโมทนะครับ ก็ให้ทำการเปิดนะครับ กดเปิด หลังจากเปิดมาหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ หากใครที่ใช้งานแอป ที่ไม่เคยล้างแล้วก็ไม่เคยเคลียร์แรมนะครับ ตำแหน่งที่เป็น running app จะมีจำนวนว่าแอปที่ทำงานอยู่พื้นหลังมี กี่แอปนะครับ แต่เครื่องที่ผมแนะนำที่เอามาทำคลิปแล้วก็แนะนำสำหรับทางเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เคลียร์แรมไปเรียบร้อยนะครับ ก็เลยไม่มีตัวเลขในการใช้งานของแอป ที่เรายังไม่ได้เคลียร์จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เข้ามาแรกๆก็ให้เราเลื่อนรีโมทลงมานะครับ ด้านล่างสุด จะมีแถบสีขาวอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราเลื่อนมาตำแหน่งที่เป็นของ Cleaner นะครับ หลังนั้นถ้าเราทำการกดเข้าไปนะครับ อันนี้คือ หลังจากที่ผมเคลียร์ Cleaner ทั้งหมดนะครับ ก็คือทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเป็นบอกว่า on cleaner ก็คือเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็น detect หรือว่าเป็น ล้างไฟล์หรือว่าเป็น delete ไฟล์ ไฟล์ cache ต่างๆนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับเลื่อนมากดขึ้นมาก็จะมีเป็น รูปแบบของแอปขึ้นมานะครับต่างๆที่ทำการปิดนะครับหากมีเป็นโฆษณาขึ้นมาก็สามารถที่จะกดเครื่องหมายกากบาทนะครับหรือว่าตัว X เล็กออกได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับหลังจากนั้นก็ให้เลื่อนมาตำแหน่งที่เป็นของ Booster นะครับ Booster ก็คือเป็น Multi Booster จะเคลียร์แอปทั้งหมดนะครับก็ให้เราทำการกดเข้าไป ระบบก็จะ run แอปต่างๆให้ปิดแอปที่เราไม่ได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในการที่เรา standby เครื่องหรือว่าเปิดเครื่องขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็จะหน่วยความจุของแรมก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็การใช้งานของแอปต่างๆก็จะ หายไปเป็นตำแหน่งศูนย์แล้วแรมตำแหน่งแรมก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของแอปต่างๆสังเกตดูครับหากเราติดตั้งแอปที่เป็นของ การเคลียร์แรมหรือว่าเป็น cleaner หรือว่าเป็น cleaning ในการเคลียร์แรมปกติหากเราเข้าไปในแอปที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ครับเราจะสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแต่หากติดตั้งแอปที่เป็นของการเคลียร์แรมหรือว่าเป็น cleaning ที่ทำความสะอาดให้เครื่อง ทำงานได้มีประสิทธิภาพเกิดขึ้นนะครับทุกแอปที่เราจะเข้าใช้งานจะมีข้อความ pop-up ขึ้นมาถามก่อนทุกครั้งนะครับว่าเราจะเปิดใช้งานหรือไม่นะครับหากเราต้องการใช้งานเราก็กดโอเคเข้าไปนะครับเพราะว่าแล้วก็ก่อนหน้านี้สังเกตดูนะครับเรากดเข้าไปในแอปต่างๆอาจจะช้านะครับแต่พอเราเคลียร์แรมเรียบร้อยนะครับ ก่อนใช้งานจะมี pop-up ถามว่าเราจะเปิดหรือไม่หรือไม่ต้องการเปิดเราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานแอปต่างๆรวมไปถึงของทาง Play Store ก็มี pop-up ถามเช่นกันนะครับว่าเราจะเปิดใช้งานหรือไม่นะครับอันนี้คือเป็นข้อดีในการที่เคลียร์แรมนะครับก่อนแอปทุกแอปที่เราจะเข้าใช้งานจะต้องเปิดเข้าไป ผ่านทางแอป นั้นๆนะครับก่อนหน้านี้ก็คือในระบบของทาง Android หรือว่าระบบปฏิบัติการของ Android จะทำงานเองหากเราเลื่อนไปแอปต่างๆก็สามารถที่จะกดเข้าใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่ง pop up ที่เราเปิดหรือว่าถอนการติดตั้งนะครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพอันนี้คือแอปทุกแอปที่เราติดตั้งบน เครื่องของทาง Android TV นะครับก็จะบังคับให้หยุดหรือว่าหยุดการทำงานพื้นหลังนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มความเร็วให้กับเครื่องของทาง Android TV นั่นเองนะครับก็ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับอย่าลืมนะครับคลิปดีมีประโยชน์ก็กดติดตามกด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับทุกคลิปที่เราแนะนำเสนอผ่านทางช่องสอนใช้ง่ายจริงนั่นเองนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอลาเท่านี้นะครับโชคดีครับสวัสดีครับ